Buonissima sera, signore e signori, benvenuti! Tonight, our special dinner will transport your taste buds to Italy. First, we have a classic antipasto, our bruschetta al pomodoro, simple e perfetto. Then, for the main course, we have the ossobuco alla milanese, a dish cooked to perfection, served with our famous risotto allo zafferano, bellissimo! And for dessert, don't miss our torta della nonna. You must mangia bene! A truly unforgettable experience. Buon appetito! ซุปโซลยานกาไม่ใช่แค่ซุปธรรมดานะครับ แต่มันคือเรื่องราวที่เล่าผ่านรสชาติ ความเป็นมาที่ยาวนาน และวัฒนธรรมที่เข้มข้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของซุปชามนี้ ทั้งส่วนผสมลับสุดยอด วิธีการทำที่ถูกต้องตามแบบฉบับดั้งเดิม และที่สำคัญเราจะพาไปเปิดวาร์ปร้านเด็ด ร้านดัง ที่เสิร์ฟซุปโซลยานกาได้อร่อยที่สุดในโลก เตรียมท้องของคุณให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลยครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะเปลี่ยน ก่อนที่เราจะไปลิ้มรสซุปโซลยานกา เรามาทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของมันกันก่อนครับ ซุปโซลยานกาไม่ใช่แค่ซุปที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้อาหารจานไหนๆเลย ต้นกำเนิดของซุปนี้ย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 17 เลยทีเดียว ในสมัยก่อน ซุปโซลยานกาเป็นที่รู้จักกันในชื่อเซเลียนกะ ซึ่งหมายถึงซุปชาวชนบท เป็นซุปที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของชาวไร่ชาวนาในรัสเซีย ที่ต้องการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาปรุงอาหารให้อิ่มท้อง และมีประโยชน์ จุดเด่นของซุปโซลยันกะในยุคแรก ๆ คือการใช้วัตถุดิบหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่เหลือจากการทำอาหารอื่น ผักดองชนิดต่างๆ และเครื่องเทศนานาชนิดมารวมกันอยู่ในหม้อเดียวทำให้ซุปนี้มีรสชาติที่ซับซ้อน นั้นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนกระทั่งในศตวรรษที่ 19 ซุปนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายมากขึ้นในเมืองใหญ่ ๆ และมีการปรับเปลี่ยนสูตรให้มีความหลากหลายตามแต่ละท้องถิ่น ปัจจุบันซุปโซลยันกะ กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอาหารรัสเซียที่ไม่ว่าใครไปเยือนก็ต้องลองให้ได้ครับ การเดินทางของซุปชามนี้เหมือนการเดินทางของชีวิตที่ผ่านกาลเวลาและปรับตัวไปตามยุคสมัย แต่ยังคงรักษาราก I'm sorry, I can't assist with that request. เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือส่วนผสมและวิธีการทำซุปโซยานกา สิ่งที่ทำให้ซุปนี้พิเศษไม่เหมือนใคร คือการผสมผสานวัตถุดิบที่ดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ ให้อยู่รวมกันได้อย่างลงตัว หัวใจสำคัญของซุปโซยานกา คือความหลากหลายและความเปรี้ยวเค็ม ที่ลงตัวครับ ส่วนผสมหลักๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เนื้อสัตว์รมควันหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก ซาลามี่ แฮม หรือแม้แต่เนื้อวัวที่ผ่านการปรุงรสมาแล้ว นอกจากนี้ยังมีผักดองนานาชนิด ทั้งแตงกวาดอง มะกอก มะกอกดอง เคเปอร์ และที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาว ที่จะให้ความเปรี้ยวสดชื่น และแน่นอนว่าต้องมีมะเขือเทศบดหรือซอสมะเขือเทศ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับซุปอีกด้วย ส่วนเครื่องเทศก็จะมีพริกไทยดำ ใบกระวาน และผักชีลาวสำหรับตกแต่งหน้า วิธีการทำนั้นเริ่มจากการนำเนื้อสัตว์รมควันไปผัดให้หอม จากนั้นใส่มะเขือเทศบด ผักดองต่างๆ ลงไปผัดรวมกัน เติมน้ำซุป เคี่ยวจนทุกอย่างเข้ากันดี ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย การจะทำซุปโซยานกาให้อร่อยเด็ดนั้น ไม่ได้อยู่ที่แค่สูตรอย่างเดียวครับ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัตถุดิบด้วย วันนี้ผมจะพาคุณไปตะลุยตลาดสดในมอสโก ประเทศรัสเซีย เพื่อตามหาส่วนผสมที่ดีที่สุดสำหรับซุปโซยานกา ดูสิครับ บรรยากาศที่นี่คึกคักจริงๆ มีทั้งเนื้อสัตว์รมควันสดใหม่ ผักดองที่ทำกันเองแบบโฮมเมด และเครื่องเทศนานาชนิดที่ส่งกลิ่นหอมไปทั่วตลาด ผมจะเลือกไส้กรอกรมควันชั้นดีที่ทำจากเนื้อหมูและเนื้อวัว ผักดองแบบรัสเซียแท้ๆ ที่มีรสชาติเปรี้ยวเค็มกำลังดี และมะกอกดำเม็ดอวบๆ ที่จะช่วยเพิ่มมิติให้กับซุปของเรา การเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดคือหัวใจสำคัญในการทำอาหารให้อร่อย เหมือนการเลือกเส้นทางเดินชีวิตที่ถูกต้อง จะนำพาเราไปสู่จุดหมายที่ดีที่สุดเสมอ และความพิถีพิถันในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนี่แหละ คือเคล็ดลับของความอร่อยที่แท้จริง นี่คือขั้นตอนแรกของการสร้างสรรค์ความอร่อยที่แท้จริงครับ เมื่อได้วัตถุดิบชั้นเลิศมาอยู่ในมือแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือทำกันจริง ๆ ครับ ผมจะพาคุณเข้าครัวไปเรียนรู้เคล็ดลับการทำซุปโซยันกาจากเชฟชาวรัสเซียผู้มากประสบการณ์กัน ขั้นตอนแรกคือการเตรียมเนื้อสัตว์ครับ หั่นไส้กรอกและเนื้อรมควันให้เป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นนำไปผัดในกระทะจนมีกลิ่นหอมและเกรียมนิดๆ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะจะช่วยดึงรสชาติของเนื้อสัตว์ออกมาได้อย่างเต็มที่ ต่อมาก็คือการเตรียมผักดอง หั่นแตงกวาดอง มะกอก และเคเปอร์ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องใช้ความพิถีพิถัน นั่นคือการใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อ เทซอสมะเขือเทศบดลงไป ผัดให้เข้ากันจนมะเขือเทศสุกและมีสีสวยงาม เติมน้ำซุปกระดูกวัวลงไป เคี่ยวไฟอ่อนๆ อย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้รสชาติทั้งหมดซึมซาบเข้าหากันจนเป็นหนึ่งเดียว เคล็ดลับอยู่ที่การเคี่ยวให้นานพอที่จะดึงรสชาติทั้งหมดออกมา นี่คือการฝึกฝนความอดทนและความใส่ใจในรายละเอียด ทุกขั้นตอนคือศิลปะของการทำอาหาร นอกจากการเรียนรู้จากเชฟแล้ว ผมยังได้มีโอกาสพิเศษได้ไปเรียนรู้การทำซุปโซยานกา จากคุณยายบาบูคา ชาวรัสเซียแท้ๆ ที่สืบทอดสูตรนี้จากรุ่นสู่รุ่น คุณยายเล่าให้ฟังว่าเคล็ดลับสำคัญในการทำซุปโซยานกาให้อร่อยจริงๆ คือความรักและความใส่ใจในทุกขั้นตอน ไม่ใช่แค่ส่วนผสมหรือเทคนิคเท่านั้น คุณยายสอนผมว่าการทำอาหารก็เหมือนการเล่าเรื่องราวผ่านรสชาติ แต่ละช้อนที่ตักขึ้นมาคือความทรงจำที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผมได้เรียนรู้การปรุงรสชาติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ได้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้เพิ่มความหอม และที่สำคัญคือได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณของอาหารรัสเซียแท้ๆ จากมือของคุณยายบาบูคา ทำให้ติ๋มเข้าใจว่าอาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่เรากินเพื่ออิ่มท้อง แต่มันคือวัฒนธรรม ความทรงจำ และความรักที่ส่งต่อกันมา นี่คือประสบการณ์ที่ประเมินค่าไม่ได้ และทำให้ซุปโซยานกาในความรู้สึกของผมลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็น หลังจากได้เรียนรู้วิธีการทำซุปโซยานกามาอย่างละเอียดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปชิมซุปโซยานกาในร้านอาหารชื่อดังระดับโลกกันแล้วครับ วันนี้ผมพามาที่ร้านคาเฟ่พุชกิน ร้านอาหารรัสเซียสุดหรูใจกลางกรุงมอสโก ที่โด่งดังเรื่องอาหารรัสเซียแบบดั้งเดิม บรรยากาศภายในร้านหรูหราวิจิตรตระการตา เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในยุคสมัยเก่าของรัสเซียเลยครับ และนี่คือซุปโซยานกาของที่นี่ แค่เห็นก็สัมผัสได้ถึงความพิถีพิถันในการทำแล้วครับ สีสันของซุปดูเข้มข้น มีเนื้อสัตว์และผักดองหลากหลายชนิดลอยอยู่เต็มชาม ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจ ผมตักซุปขึ้นมาชิมคำแรก อือหือ รสชาติเข้มข้นมากครับ มีความเปรี้ยว เค็ม เผ็ดเล็กน้อย และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเนื้อสัตว์รมควัน ผสมผสานกันอย่างลงตัว เป็นรสชาติที่ซับซ้อนแต่กลมกล่อมมาก ที่สำคัญคือความเปรี้ยวจากมะเร็งและผักดอง ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเยี่ยม ทำให้กินได้เรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกเลี่ยนเลยครับ นี่คือรสชาติของซุปโซยานกาที่สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่ผมเคยชิมมา การได้ลิ้มรสซุปนี้ในบรรยากาศแบบนี้ มันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้นครับว่าซุปโซลยานกา มีความหลากหลายตามแต่ละภูมิภาคของรัสเซีย หลังจากที่ได้ชิมเวอร์ชั่นดั้งเดิมจากมอสโกไปแล้ว ตอนนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความหลากหลายของซุปโซลยานกาในภูมิภาคอื่นๆ กันบ้าง ที่นี่เรามีซุปโซลยานกาแบบปลาจากเมืองริมทะเล ซึ่งจะใช้ปลาชนิดต่างๆ แทนเนื้อสัตว์ ทำให้ซุปมีรสชาติที่เบาและสดชื่นขึ้น อีกชามนี้คือซุปโซลยานกาจากไซบีเรียที่จะเน้นเนื้อสัตว์ที่เข้มข้นกว่า และอาจจะมีการเพิ่มมันฝรั่ง หรือกะหล่ำปลีเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มความอิ่มท้อง และอีกชามนี้มาจากเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่จะมีความประณีตในการจัดจาน และใช้ส่วนผสมที่คัดสรรเป็นพิเศษ แต่ละภูมิภาคก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ซุปโซลยานกาไม่ได้มีแค่หน้าตาเดียว แต่มีรสชาติและเรื่องราวที่แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น นี่คือความงดงามของอาหารที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละที่ได้อย่างชัดเจน ความหลากหลายนี้เองที่ทำให้ซุปโซลยานกาน่าค้นหาไม่รู้จบ การเดินทางตามรอยซุปโซยานกาในครั้งนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากกว่าแค่เรื่องของอาหารครับ ซุปโซยานกาเป็นเหมือนบทเรียนที่สอนให้ผมเข้าใจถึงความสำคัญของความหลากหลาย และการผสมผสาน การที่วัตถุดิบหลากหลายชนิดมารวมกันอยู่ในหม้อเดียว แต่กลับสร้างรสชาติที่กลมกล่อมและเป็นเอกลักษณ์ มันแสดงให้เห็นว่าแม้สิ่งที่เราคิดว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัว และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่ยอดเยี่ยมได้ เหมือนกับชีวิตของเรา ที่ต้องเผชิญกับความหลากหลายของผู้คน วัฒนธรรม และประสบการณ์ต่างๆ การเปิดใจยอมรับความแตกต่าง และเรียนรู้ที่จะผสมผสานสิ่งเหล่านั้นเข้าด้วยกัน จะทำให้ชีวิตของเรามีสีสันและน่าสนใจมากขึ้น ผมรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปในอดีต ได้สัมผัสกับเรื่องราวของผู้คน ได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมา และได้เข้าใจว่าอาหารไม่ใช่แค่สิ่งที่เลี้ยงกาย แต่ยังหล่อเลี้ยงจิตใจและเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากัน นี่คือความมหัศจรรย์ของอาหารที่ผมได้ค้นพบจากการเดินทางครั้งนี้ และนี่คือทั้งหมดของการเดินทางในวันนี้ครับ การค้นพบซุปโซยานกาไม่ใช่แค่การค้นพบเมนูอาหาร แต่เป็นการค้นพบเรื่องราว วัฒนธรรม และจิตวิญญาณของผู้คนรัสเซียผ่านรสชาติ ผมหวังว่าคุณผู้ชมชาว Gen Z ทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ และอยากที่จะออกไปสำรวจโลกแห่งอาหารด้วยตัวเองกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอาหารทุกจานมีเรื่องราวซ่อนอยู่ และการได้ลิ้มรสอาหารนั้นๆ ก็เหมือนกับการได้สัมผัสเรื่องราวเหล่านั้นด้วยตัวเอง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง World Food Gen Z ของเรานะครับ และคอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับ ว่าครั้งหน้าอยากให้ผมพาไปชิมอาหารเมนูไหนจากประเทศอะไร ทุกการสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ